สวัสดีครับ ผมอาจารย์อภิชาติบุญเสกจาก Pay for You Online Business School ครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สมัครใช้บริการแอปพลิเคชัน Fingo ครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ใหม่ล่าสุดจากยักษ์ใหญ่ของโลกจากประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ได้เปิดให้บริการสมาชิกคนไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาช้อปปิ้งสินค้ากับแอปพลิเคชัน Fingo ซึ่งมีสินค้านับหมื่นรายการครับ และก็ที่น่าสนใจคือราคาถูกมากๆนะครับ ถูกจนคุณห้ามใจไม่ได้ที่จะช้อปปิ้ง และเหนือสิ่งอื่นใดแอปพลิเคชัน Fingo ยังเปิดโอกาสให้สมาชิกนะครับ สามารถที่จะสมัครเข้าไปในระบบ Affiliate เพื่อที่จะสร้างรายได้จากการช้อปปิ้งและมีรายได้อย่างเรียกว่าเป็น Passive Income ได้ด้วยนะครับ วิธีการสมัครครับ เราจะต้องรับลิงก์จากผู้แนะนำหรือรับรหัสจากผู้แนะนำเท่านั้นจึงจะสามารถสมัครเข้ามาใช้แอปพลิเคชันได้นะครับ ถ้าคุณนะครับได้รับลิงก์แล้วนะครับผมจะพาไปดูนะครับ จากผู้แนะนำให้ลิงก์เรามาใช่ไหมครับ เราก็คลิกลิงก์นี้เข้าไปเลยครับ จากนั้นให้กดคำว่าเข้าร่วมตอนนี้ครับ กดคำว่าสมัครปุ่มสีฟ้านี่ครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่จะสมัคร อย่าลืมเปลี่ยนประเทศเป็นประเทศไทยด้วยนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปใส่ได้ตั้งแต่เลขศูนย์ไปเลยไม่ต้องตัดทิ้งก็ได้นะครับ เมื่อใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปแล้วนะครับ ให้กดคำว่าส่งนะครับ พอกดปุ๊บสักครู่หนึ่งระบบจะส่ง message นะครับ ไปที่มือถือของเราก็คือ มันจะส่งรหัสเลขหกตัวไปที่มือถือของเรานะครับ ให้เราเอาเลขหกตัวนั้นมาพิมพ์ลงไปตรงรหัสยืนยันตรงนี้นะครับ ใส่ให้ครบหกตัวอย่างถูกต้อง เมื่อครบเสร็จแล้วให้เราตั้งรหัสผ่านที่เราจะใช้กับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านลงไปอาจจะเป็นเลขแปดตัวก็ได้นะครับนะเลขอะไรก็ได้ที่เป็นตัวหนังสือนะครับ ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขก็ได้นะครับ ให้ครบนะจากนั้นก็กดคำว่าสมัครนะครับ เพียงเท่านี้ครับการสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย เมื่อกดสมัครเข้าไปแล้วระบบจะลิงก์เข้าไปสู่บัญชีที่เราสมัครนั้นทันทีนะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้าไปนะครับ เราก็กลับไปที่ลิงก์ที่เพื่อนส่งให้อีกทีนึง กดเข้าไปนะครับ กดเข้าร่วมตอนนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับ แล้วเราก็ใส่รหัสเบอร์โทรศัพท์ที่เรา สมัครไปเมื่อสักครู่ ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ผ่านที่เราตั้งนะครับเข้าไป กดเข้าสู่ระบบนะครับ เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะ สามารถเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์กับ แอปพลิเคชันยักษ์ใหญ่ระดับโลกครับ Fingo นะครับ พร้อมกับมีสิทธิ์ที่จะอัปเกรดตัวเองเข้าไปเป็น เข้าไปในระบบ Affiliate เพื่อสร้างรายได้กลับคืนมาได้อย่างมหาศาลอีกด้วยนะครับ หากคุณสนใจนะครับก็ สมัครได้จากลิงก์ของคนที่ส่งคลิปมาให้คุณหรือจากคนที่แนะนำคุณ หรือถ้าไม่มีคนแนะนำก็คลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมนี้นะครับ แล้วก็สมัคร เปิดใช้บริการโดยด่วนนะครับแล้วรีบอัปเกรดเป็นระบบ Affiliate เพื่อที่จะส่งต่อข่าวดีเนี้ยให้กับ เพื่อนๆญาติพี่น้องและคนที่คุณเคารพรักนับถือ ทันทีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับแอปพลิเคชัน Fingo ครับพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ